สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาอันขี้ตกครับ อีกชื่อหนึ่งก็ขี้ไต้นะครับ ขี้ไต้ขี้ตกเฮานี่แหละครับ ไปครับ มื้อนี้สลาก็มาครับ ดำน้อยก็มาครับผม เอื้อยว่ามันเบิดครับ ก็เลยมาหาไปให้เอื้อยอ่อยไฟครับผม ยามเพิ่นเช้าเพิ่นลุกขึ้นนึ่งข้าวนะครับ มันดังยากก็เลยดังไฟมันยากครับ ไปหาแนวอ่อยเพิ่นครับผม มีบ่น้อต้นนี่ ต้นบากครับพี่น้อง คือบ่เห็นฮอยตกเนาะไว้เนาะ โอ้ย มีก้อนหนึ่งพี่น้อง คือบ่ตกเนาะปีนี้เนาะ เบิ่งต้นมันครับ นี่ครับ ต้นกระบากครับพี่น้อง ต้นแรกบ่เป็นท่าเลยครับพี่น้อง พี่น้องครับ ตกอยู่แต่ว่าอันบ่หลายครับผม ก็สิมีต้นน้อย ต้นหลายนี่แหละครับ ต้นหลายแน่ ต้นน้อยแน่ครับ ตามประสาเพิ่นครับ นี่ครับ มันสิเป็นแนวนี้ครับผม เป็นยางไม้ครับ ยางต้นกระบากนะครับ เพิ่นย่อยลงมา เฮาไปอ่อยไฟครับ เฮ้ย บ่แม่นลูก บ่แม่น มันกู พี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง อยู่เทิงครับ พี่น้องครับ ฮอยเขาเจ้ามาเอาก่อนครับนี่ เพิ่นมาเอาก่อนแล้วครับนี่ เบิ่งเนี่ย เอาใหม่ๆเลยครับ ยังสองอันนี่ เบิ่งเทิงๆ พุ้นครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง พุ้น เฮ็ดจั่งใดสิได้มันนี่ โอ้ย คืองามเด้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ บ่หลายซ้ำ พอแล้ว เดี๋ยวย่างไปเบิ่งแถวลุ่มไป มาลูก ไป สลาดมหากระแตครับพี่น้อง มันบ่อยู่ดอกล่ะเอ้ย มันขึ้นนั่นเทิงกกบกแล้วพุ้น มีแต่เครือกับเครือ สงสัยกระแตจะมากินบักบกครับ หมาได้กินครับพี่น้อง ไปไปไป เลาะลงไปลุ่มพุ้นครับบัดนี้ เขาเจ้ามาหาก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะกลับเมือครับบัดนี้ ก้อนนี้งามขนาดครับพี่น้อง หยุดก่อนนะ เก็บนำก้นเพิ่นก็พอได้อยู่ครับผม เพิ่นดูเพิ่นก็มาก่อนครับ เพิ่นก็ได้ครับ นำก้นก็พอได้ซ้ำครับ ยางไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ยางไม้ครับ มันตกมาจากกกบากครับ ไอ้แมงไม้ครับ แมงไม้เข้าไปเจาะไปหยังไปแล้วมันก็อ้นออกมาครับ เอาไปอ่อยไฟครับพี่น้อง จังซี่ละครับ คันมีป่าไม้เนี่ยก็พอได้ใช้ประโยชน์ครับผม พอได้อ่อยครับพี่น้อง พอได้ใช้อยู่ครับ มารุ่นหมู่ก็ได้ ไปครับพี่น้อง บัดนี้เข้ามาในบ้านครับ เมื่อยแล้ว กลับเข้าบ้านแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ช่องน้อยๆครับ พ่อใหญ่ดาวกับบ่าวป๋อครับผม ขอบคุณมากๆครับ